เจอกับช่องผมเหมือนเดิมครับซิ่งหนุ่มเด็ก Channel วันนี้เก็บฟางครับสำเภาบะแตงไม้ครับวันนี้ครับมาหอบฟางครับ นี่ครับ ขึ้นเหยียบเลยพี่แน่นๆเปียงไปข้างขวายดีกว่าครับ ทำไม้เหนื่อย นี่ครับฟางดุดไม้ครับ จานุมาช่วยป่ะครับเนี่ย มาทำงานเลยครับจานุ เอองานจานุกับเหล้าเบียร์กับบะเลี้ยงครับไปถ่ายของผมเนี่ย ผมมาจ่ายละ เออ ฟางกับอัดเถอะ รถกับไปแลกเถอะอันยังบ่อันนี้ลงทุนอีกสักอย่างเนี่ย เออ เออนะครับนัดบ่อยปุ๋ยกันมาช่วยครับวันนี้ครับ ขึ้นเหยียบเลย ถ้าไม่เหยียบไม่ได้แล้ว
ที่หอน้ำหนักสักห้ากิโลไม่เหยียบลงวะ
โอ้ย แรงแรงว่าวสูง ครับ แรงมากอะเอาเฟียงดิบครับเฟียงดูดไม้ครับเพื่องือควายก่อน กินมดครับอาหารสดครับ ว้าวพรุ่งนี้ ตัดหญ้านะพอนะอาหารแห้งเงี้ย <laughs> เออ เดี๋ยวนี้อาหารมาม่าต้มมาม่าต้ม พรุ่งนี้ตัดหญ้าเลยนะ นี่ครับเราเป็นกล่องเป็นกล่องช่วยกันแป๊บเดียวครับ นี่ครับจานุเออนี่ครับม้วนเลยครับโอ้กิ้งกระเลี่ยนกันครับกิ้งกระเลี่ยนครับ กิ้งกระเลี่ยนครับ ไอ้นัดพออีปุยกับเคาะมั้งครับเล็มอยู่ครับเมียให้ด่าแล้ว เงินครับ ฮะ อ๋อมันเกิดปลาเท่าเหรอครับวันนี้ไป happy birthday ไม่ได้กินเหล้าเลย ว้า โอ้ โอ้ นี่ครับ วันพรุ่งนี้กูเตรียมป่าปิ้งไก่นึ่งมาได้เลยบ่พลาดแน่ใช่ไหมโน ชัวร์นะ วันพรุ่งเขาเจอกันกี่โมง บ่อันไปถ่ายคลิปนู้ตัดไม้เหมือนกันเนาะขนไม้ นี่ครับ เดี๋ยวจานุจะมี เอ พี เด็ดครับขนไม้หลัวครับไปขาย วันนี้ช่วยกันเคาะย่างครับนี่ครับร่วมด้วยช่วยกันครับบริษัทผมบริษัทอิตาเลียนครับ ทำงานเป็นระบบครับ อืมระบบแรงครับ
พรุ่งนี้จะกลับมาแล้วครับตัดไม้
อืม พรุ่งนี้นี่ฮับปากกันเลยนะ เอออันอาบน้ำมารอเลยนะเรากินย่างเลยนะ เออ
เก็บของตลาดนัดเลยสดอะไรนะ
โอ้บ่ได้บ่ได้ฮะหมาเปลี่ยนกินหมูเปลี่ยนป่า จะซื้อหมูมาย่างบ่ได้เก็บเซฟเลยมันไปตลาดนัดแล้วดูเนาะ เออเดี๋ยวพวกเออนัดไปลากโต๊ะที่แป่งกันก่อน เออ เอาวันนี้คิวพี่เผาครับพี่เผาทำงานก่อนครับ นี่ครับนี่ร่วมด้วยช่วยกันครับ ฟางสดที่กินดีนะครับควายอะ มีวิตามินอยู่ครับวิตามินยังคงจะเหลืออยู่ครับ โอ้ไม่ได้อัดคลิปให้ เอฟ ซี พอเลยครับวันนี้ ไม่ได้ทำงานครับ นี่ครับ ขึ้นไปย่ำนกขึ้นไปย่ำ ขึ้นไปย่ำจะปอกินอย่างเงี้ย นี่ครับต้องเหยียบคะแนนครับขึ้นไปย่ำเลย เออ กิ๊กนอนกิ๊กกระลิ้นก็ได้จานุ เออย่ำข้างๆไงเหาไอ้หวย แต่ก่อนเสียยาเสี่ยวหวยนะครับเนี่ยหนังเรื่องเสี่ยวหวยกำลังดังครับ วันนี้เป็นหวยเสี่ยแล้วครับ ตะกี้ตามหาอัดคลิปครับโอ้โหเล่นตัวไปขโมยเบียร์ผมที่บ้านครับดีผมเจอก่อนครับ มันกะเอาทีเดียวกินวันเดียวเลยไอ้นั่นแหละ เออ
สามสี่สิบสองอ่ะ
เออ
หมดเวลาไงนะ
เออ ผมเจอผมปล้นซะ เออ นัดพวกมาลากโต๊ะกันเลย
กี่โมงเจ้า
มึงไปตลาดนัดมาก็ได้ตอนบ่ายก็ได้ นั่นจะมาเสียบจอบหมุนอยู่ พวกอย่าไปปั่น ไปจุดเฟียงก่อนเจ้าแล้วอย่าไปปั่นปั่นข้าวโพดไว้ให้งัว เนี่ยอ้ำจะค่อยกินอย่างแข็ง เข้ามาตรงนี้ง่ายตายไปเลย นี่ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ แรงมาเอาแหงกันครับ แม่เสียท่าวันนี้มาได้อันนี้จานุมาได้ลอกกับแก้มจานุแล้วครับ โอ้ไปยามงานจานุมานานจานุบอดเตรียมอย่างเลยครับ เอาของผมอย่างเดียวเลยฮะ เออปลาทับทิมทับทิมวันพรุ่งนี้ก็รู้ว่าจะเป็นปลาทับทิมหรือว่าเป็นปลาซิวอะ ถ้าเป็นปลาซิวคงเป็นสาเราเรา เออผมมีอย่างแล้วครับเขียวจานุกินป่าครับ มีว่าปลาทับทิมมันพวกอะ
ทูแบงมิ้ว
โอ้กับไป ขายไม้มันพวกไม้หลัวไม้โรงงานนะบ่ได้กินเหรอดิ อ่าเขาจับมือกันมันพวกบ่พลาดอ่าจับมือกันจับมือกันถ้าพลาดนี่เตรียมไปหาไอ้นี่เลย จับมือเลย มันพวกน่ะ คนคนใหม่ว่าคนเก่า
ไม่ได้จัดอ่ะ
บ่ อ่าอ่าอ่าอาจารย์นุว่าครับ อ่าคลิปนี้ครับเป็นหลักฐานพยานครับวันนี้ปล่อยให้พี่เผาเก้าห้าไปก่อนครับวันนี้ครับ วันนี้ครับ เออ วันนี้เก้าห้าจัดการครับ ย่ำดีๆ เออวันนี้คนแก่ทำรอบกันครับ วันพุธจานุจะไปลากไม้ที่วัดป่ะครับ ตัดเสร็จหมดยังครับ
ตัดหมดแล้ว
อ๋อครับวันพุธ ก่อนพุธให้นัดไปช่วยก็ได้นะครับจ้างก็ได้ สองคนนะกำเดียวกันก็ นี่ครับอันนี้สมศักดิ์ครับสมศักดิ์เมียงามครับ นะแถวบ้านของห้องสมศักดิ์เมียเท่าครับ <laughs> นี่ครับ เสียซักเสียเผาเออเสียซักเสีย นัดนี่ชอบเอาคนเท่าครับ ไอ้นัดกับเมียเท่าครับ สมศักดิ์กับเมียเท่าครับผมเอาละอ่อนครับ นะครับ สมเภานี่ชอบละอ่อนเหมือนกันครับสมเภาก็ห้าวครับ เอาทางนี้พี่ไปทำไมไกลอ่ะพอแล้วเนี่ย เจ้าของก็เดินคุมอยู่เนี่ย โอ้เดี๋ยวเราเช็ครถดูดกันนี้ครับเข้าออกต้นมาโอ้ออกกันนะครับ ออก มือดีดูดีดูดีกันนี้ผ่าน ม้วนแล้วก็งอมาพวกอะ พอแล้วเรา ครับเต็มลำแล้วครับจะนุยกมือป้องนะครับ ครับฝากกดตามกดแชร์กด subscribe ในช่องผมด้วยนะครับ หนังซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับขอบคุณครับ